ครับแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอึ่งอ่างหลังบ้านอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่ ข้างสวน นี่แหละรู้ว่าอยู่เนี่ยแหละ
น้ำแดงมานะจ๊ะ น้ำท่วม น้ำท่วม ไหลมาตั้งแต่ถนนเลยค่ะ น่ากลัวมากเลย ตกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ ตั้งแต่บ่ายสองโมงหน่อยๆ ตอนนี้ก็สามโมง สามโมงกว่าแล้วนะคะ ตกประมาณเกือบชั่วโมงน้ำ น้ำแดงไหลมาเลยจ้ะ ตอนแรกก็ตกหนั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 กพอนี้พอซาก็คิดว่าจะหยุดแล้ว สักแป๊บหนึ่งน้ำแดงไหลมาโล่เลย ใช่จ้าน้ำท่วมน้ำท่วม มาเบิ่งน้ำท่วมเด้อจ้าเด้อน้ำท่วมน้ำท่วมก็ยังว่าน้ำท่วม <laughs> ฝนตกแรงนะคะตกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ หนึ่งชั่วโมงสักแป๊บหนึ่งน้ำแดงไหลมาเลยค่ะน่ากลัวมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ราบเนาะ มันมันเป็นพักๆเหมือนเหมือนเราอยู่ต่ำเนาะน้ำไหลมาจากนู่น ด้านบนนู้นนะคะ จับปลา ตอนนี้ตอนนี้ที่เห็นก็มีแต่ อุทัยเทวีแล้วก็อึ่งอ่างนะคะ ปลายังไม่เห็นนะคะปีที่แล้วเห็นนะปีที่แล้วมีปลาถ้าไปตรงถนนนะคะมี ปลาล้น เพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าฝนมันตกสองสามวันมานี้เนาะตกหนัก อย่างวันนั้นก็ตกตั้งแต่ แต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะยันบ่ายอะค่ะ แล้วก็อีกวันนึงก็ตกทั้งคืน ตกทั้งคืนแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าสะสมน้ำเนาะเขาก็อุ้มน้ำดินอุ้มน้ำอยู่แล้วพอวันนี้ตก สักประมาณหนึ่งชั่วโมงน้ำป่าก็มาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เบาแล้วแต่ว่าฟ้ายังไม่เปิดนะคะ ตอนนี้เราก็เฝ้าระวังนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะนั่งอยู่ตรงชาน ชานด้านนอกเนาะแล้วเราก็ถ่ายให้กับ พี่ๆทุกท่านได้ดูนะคะ เป็นปรากฏการณ์ อันนี้ยังเบานะคะ เพราะว่า รอบนั้นที่ว่าหนักคือเขาตกหนักด้วยแล้วก็น้ำน้ำน้ำป่าไหลด้วย